บ้านโนนขี้เหล็กตาดทองแถวเกาเลี้ยวเนาะทุกท่าน เป็นอ่าจุดที่เฮาจึงแยกระหว่างสิเข้าในตัวเมืองกับ ที่เฮาจะออกไปเมืองสังทองหรือออกไปใส่เมืองสนคามนั่นเองเนาะก็คือจะแม่นสามแยกทางด้านหน้านี่แหละเนาะ อ่าถ้าว่าเฮาสิไปเมืองสังทองก็เลี้ยวทางกำขวา อ่าถ้าเฮาจะเข้าในตัวเมืองนะก็จะแม่นเลี้ยวทางกำซ้ายเนาะเดี๋ยวเขาจะสิเลี้ยวทางกำซ้ายเนาะเพราะว่า เขาสิเข้าในตัวเมืองนั่นเองเนาะเพราะว่าออกมาตั้งแต่ทางด้านของส่วนอีกฝั่งทางกำด้านหนึ่งเนาะของเมืองศรีโคตรบองเพราะว่าในขอบเขตในแถวๆนี้มันก็แม่นขึ้นกับเมืองศรีโคตรบองอยู่เด้อทุกคน นี่เนาะอ่าฝากทางด้านนี้มันก็ยังบ่ติดกับแม่น้ำของเนาะแต่ว่าถ้าเขาขึ้นไปอ่าแยกทางด้านวังกี้นี่เนาะแม่นขึ้นกับทาง เลียบอ่าแม่น้ำของเลยเนาะเส้นทางเส้นนั้นเขาก็จะเห็นว่ามีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นเนาะปัจจุบันนี้ แถวนี้เอ้าแถวนี้จะแม่นเป็นเก้าเลี้ยวเด้อทุกท่านนี่ภาพบรรยากาศเนาะแถวเก้าเลี้ยวก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะในปัจจุบันโอ้ยเนาะอ่อนซ้อนดีว่า เลียบแคมทางนี่เด้เนาะขี้ฝุ่นขี้ดินเลียบแคมทางนี่เนาะโอ้ยอยากให้ไปเห็นตัวอย่างของนครไกรสอนพงวิหารเลยเนาะ ตัวเมืองของเจ้าซาสะอาดทุกคนตัวเมืองนครไกรสอนพงวิหารนะแต่ว่า ขี้ฝุ่นขี้ดินนี่สิอยู่เลียบตามแคมทางนี่บ่ค่อยจะเห็นเลยเนาะแล้วก็ขี้เหงื่อบ่ค่อยจะเห็นเลยแบบว่าสะอาดงามอีหลีเนาะ แต่ว่าอันนี้นครหลวงของเราเนาะโอ้ขี้ฝุ่นเนาะขี้ดิน อยู่แคมทางนี่เนาะ อ่าเดี๋ยว พาทุกท่านเนาะไปเบิ่งบรรยากาศแถวเกาเลี้ยวนี่นำกันว่าจะเป็นแนวใดเพราะว่า เกาเลี้ยวนี่ก็เป็นอีกเขตหนึ่งได้เนาะที่เอิ้นว่าเป็นจุดสุมในเรื่องของการค้าขายแล้วก็เป็นอีกเขตหนึ่งเนาะที่ขึ้นชื่อในแถวเมืองศรีโคตรบองของเรานี่ อันนี้มันเป็นเส้นทางเนาะที่เขาออกมาตั้งแต่ทางแยก อ่าที่เอิ้นว่าสามแยกสีไข่นั่นเองเนาะอ่าที่ข้าพเจ้าเคยนำเสนอในวิดีโอที่ผ่านมาถ้าว่าเราเลี้ยวอ่าอีกฝั่งทางกำด้านนึงเนาะแม่นเข้าเส้นทางเลขที่สิบสามเนื้อเนาะถ้าว่าเราขี่อีกทางเส้นหนึ่งก็จะแม่นเข้าในตัวเมืองเนาะเอิ้นว่าไปทางสนามบินสากลวัดไตเนาะอันนี้จะแม่นเป็นบ้านเก้าเลี้ยวในปีสองพันยี่สิบห้าเดือนแปดเนาะ อ่าที่มาบันทึกภาพให้ทุกท่านได้เห็นในวิดีโอนี้หรือว่าท่านใดอยากจะแนะนำเพิ่มเติมว่าอยากจะให้ไปในพื้นที่ใดก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เด้อทุกท่านเนาะนี่คือภาพบรรยากาศ ในตอนนี้เนาะนี่ทางฝั่งข้างด้านหลังก็จะเป็นอัน เลียบตามแม่น้ำอ่าของเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเข้าทางด้านไหนเนาะ ที่จะ เห็นอ่าเส้นทางได้เนาะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนเนาะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งอ่านทางด้านหลัง บริเวณทางด้านนี้มันก็จะ ถ้าว่า ปีใดที่น้ำฝนมาหลายอย่างสิอ่ามีปริมาณน้ำหลายเนาะ ยากอีหลีเนาะที่น้ำจะท่วมในฟากทางด้านนี้ ส่วนหลายมันก็จะขึ้นมาแต่แถวๆนี้มันก็จะลงแล้วเนาะมันบ่ถึงขั้นว่า อ่าน้ำที่จะขึ้นหลายเนาะที่จะท่วมนั่นเองปัจจุบันนี้แห่งเพิ่นแห่งสร้างตาฝั่งกันเจือนแล้วเนาะ ยากที่ว่าน้ำที่จะเข้าท่วม คือแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนนี่โอ้ท่วมง่ายเพราะว่ามันต่ำเดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดคูกันน้ำขึ้นสูงแล้ว บรรยากาศครับทุกคนอันนี้เป็นเขตเก้าเลี้ยวเนาะ เมืองศรีโคตรบองนะเขาหลวงเวียงจันทน์นี่ เราใส่ทางให้เขาเจ้าขายหน่อไม้ไล่เนาะแถว ระยะเดือนนี้ไปหาเดือนเก้านี่ก็ยังมีอยู่เนาะหน่อไม้ไล่เพราะว่ายังเป็นช่วง ที่เอิ้นว่าฤดูของหน่อไม้ไล่เนาะถ้าว่ากายเดือนเก้าไปถือว่ามีอยู่แต่ว่าก็มีน้อยเนาะ นับแต่ช่วงระยะนี้แหละถือว่ามีหลายหลาย นี่ความมักง่ายเนาะ ความมักง่ายความมักง่าย เดี๋ยวสิข้าทุกท่านเนาะขับรถสำรวจเอาเอารถออกไปจนฮอดตัวเมืองเพิ่นแล้วก็เลียบใส่แคมป์ของเลยไปเบิ่งอันปริมาณน้ำเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดมาฮอดปัจจุบันนี้ เพราะว่า ในอ่าท้ายเดือนที่ผ่านมานี่เนาะ แม่นปริมาณน้ำของมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าตกมาในปัจจุบันนี้ปริมาณน้ำของก็ถือว่าลดลงแล้วเนาะ เพราะว่าฝนก็หยุดตกไปในหลายมื้อแล้วอยู่ในนครหลวงก็ถือว่าบ่มีฝน มาหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกท่านเนาะได้ไปเบิ่งบรรยากาศนี้ทุกคน บ้านเขาก็ใกล้ๆที่จะขับรถเข้าในเขตอันนั้นไปมันก็จะ บ้านเฮือนก็จะหลายขึ้นหลายขึ้นแล้วทุกคน อ่าแน่นพอสมควรเด้อในปัจจุบันนี้เนาะภาพบรรยากาศ ในของ เดือนสิงหาเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือน ที่ว่าอยู่ในช่วงของ การพัฒนาในส่วนของเส้นทางอยู่ที่เรียกว่า โครงการ บี อาร์ ที เนาะเพราะว่า ในท้ายเดือน เพราะว่าในท้ายเดือนสิงหานี้เพิ่นจะมีการทดลอง อย่างเป็นทางการเนาะทดลองแล่นอย่างเป็นทางการ มันจะมีห้างข้าวเปียกอ่าแซบห้างเฝอแซบเนาะอยู่ทางด้านหน้านี่แหละเพราะว่าเห็นหลายๆท่านนี่เพิ่นจะมักพากันมาจอด นี่นี่นี่นะห้างนี้เองนะทุกคน ห้างนี้ ห้างข้าวเปียกห้างเฝอแซบ บ้านสีบุญเฮืองทาเนาะ อ่าบริเวณทางด้านเทิง นี่อ่าทางนี้นี่ก็จะเป็นทางสามแยกพอดีเลยที่ว่าข้าพเจ้าว่าไปว่าถ้าว่าเราต้องการเดินทางไป อ่าวังเวียงอ่าไปทางภาคเหนือของลาวเฮาเนาะ ก็เลี้ยวทางก้ำซ้ายมือ อ่าเพราะว่าถ้าเราไปชื่อเลยมันก็จะแม่นไปใส่แคมป์ อ่าแคมป์ของหรือว่าเข้าในตัวเมืองนั่นเองเด้อ เป็นเส้นทางที่ตัดผ่านออกมาเป็นประมาณนี้เลยเนาะที่ให้ทุกท่านได้เห็น อ่าเป็นสามแยกไฟแดง นี่ทางด้านนี้เนาะ บ้านสีบุญเฮืองทา อ่าบ้านท่าบ้านยาพระนะฝากทางนี้ทางด้านหนึ่ง สีบุญเฮืองทาบ้านท่าพระเดี๋ยวเดี๋ยวจี อ่าเข้าไปอันอันนั้นเนาะ อ่าหาทางขึ้นเลียบแคมป์ของก่อนนะทุกคน จะพาทุกท่านขึ้น เลียบแคมป์ของกัน อันนี้จะเป็นบ้านในตัวเมืองเนาะ เอาเข้ามาแถวๆนี้มันก็จะเป็นแถวสนามบินเด้อทุกคนฝากทางด้านหนึ่งคนเนาะเป็นสนามบิน อันนี้ข้าพเจ้าสิลัดออกไปใส่อันเส้นทางแคมป์ของ เพราะว่าเป้าหมายมื้อนี้หันสิไปพุ่นแหละเนาะ ออกเข้าไปใน อ่าเมืองหาดทรายฟองพุ่นเลย ออกไปทางเส้นนั้น นี่เป็นบ้านในตัวเมือง เส้นทางบ้านในตัวเมือง ก็สิเป็นประมาณนี้ อึบโอ้ย ค่อนข้างว่าจะซับซ้อนกันหน่อยนึงเนาะข้าพเจ้ากับบางครั้งนี่ก็ยังงงยังสับสนเลยว่า ลัดออกอ่าห้อมไหนซอยไหนไปจุดใดเนาะ บรรยากาศ สับสนหน่อยนึงถ้าว่าบ่เรื่องเส้นทางถ้าว่าบ่นั้นอีหลีนี่ คนต่างที่นี่มีเลยเลยได้เนาะ ออกมา แวบแวบ นี่ ทางด้านลุ่ม ผู้น้ำก็ยังถือว่าขึ้นอยู่ทุกคน นี่เนาะน้ำกับกระแสน้ำก็ถือว่าไหล บ่ถึงขั้นว่าแห้งหลายเนาะแต่ว่าก็ถือว่าเติมหนึ่งเนาะพูดเนาะ ก็ตามที่ติดตามข่าวสารมาเนาะทั้ง น้ำของทางฝั่งทางหนองคายนี่เห็นว่ามันเข้าท่วมเนาะน้ำน้ำน้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ต่ำเนาะ บ่บ่ถึงขั้นว่าเข้าท่วมอันในเอิ้นว่าเขตเทศบาลหรือว่าในตัวเมืองเนาะมันอยู่ในเรียบอ่าเอิ้นว่าแคมเพราะว่าทางฝั่งเวียงจันทน์ของเรานี่มันมันมันสูงเนาะ คือดังทุกท่านเห็นอยู่เลยเนาะมันเป็นคูกันน้ำที่เพิ่น อ่าเฮ็ดขึ้นมาใหม่แล้ว คูขึ้นมาใหม่เนาะแต่ว่าฟากทางทางด้านนั้นรู้สึกว่ามีบางจุดเนาะบางที่มันมันต่ำกว่าทางนครหลวงของเราก็เลยเฮ็ดให้อันเข้าท่วมเนาะ ทางด้านนี้ อ้อย นี่ถ้าเราลงฮอมนี่ไปก็แม่นไปใส่อันกับอันนั้นเลย ตรงกันข้ามกับอันสนามบินเลยเนาะฮอมนี่ บ่เฮือนหลังบางใหญ่ ปฏิโท ตายตายตาย พูดเนาะ กำแพงก็ยัง พอ ที่อย่างแล้วเนาะ เบิ่งเฮือนผู้อีกเนาะหลังบางใหญ่ อ่อนซ้อนเฮือนเพิ่น ผู้ที่เพิ่นแบบว่ามีทุนทรัพย์เพียงพอในการเฮ็ดเนาะ นี่ปริมาณน้ำของ ฟากข้างด้านนั้นก็จะเป็นอำเภอศรีเชียงใหม่ทางด้านนี้ก็คือเป็นนครหลวงฝั่งสีไข่ของเขา ปริมาณน้ำเนาะเพิ่นก็มีการวัดแทกน้ำอยู่ ถ้าว่ายังเป็นสภาพแบบนี้อยู่เนาะถ้าว่ายังบ่ได้มีฝนตกอีหยังขึ้นมาเติมอีกแล้วมีพายุมาเติมอีกเนาะก็ถือว่า บ่ท่วมแล้วเนาะในปีนี้สำหรับอยู่ที่แคมป์ของ อ่าสำหรับอยู่ที่นครหลวงของเราเนาะคืออ่าปีผ่านมาถือว่าเราจะได้เห็นว่ามีน้ำท่วมเนาะแถวพื้นที่ต่ำแถวเมืองหาดทรายฟองแถวนั้นไปเนาะแต่ว่า ตกมาปีนี้ อ่าถือว่ามันมาไวเนาะก็เนื่องด้วยว่าพายุวิภานั่นแหละเนาะทุกท่านเนาะเพราะว่าปีผ่านมาก็แม่นเดือนแปดเดือนเก้าพุ่นเนาะ แต่ว่าในปีนี้ถือว่ามาแต่เดือนเจ็ดเลย นี่ว่ายามมื้อแลงเนาะแถวๆนี้เขาก็จะเห็น เป็นห้านอาหารอย่างต่างๆเนาะห้านอ่ะบันเทิงแถวๆเลียบแคมนี่ ก็ค่อนข้างว่าจะหลาย ห้ามื้อมาแล้วเนาะที่ว่าบ่มีฝนตก ถือว่าปลอด ไปเลยเนาะในช่วงนี้ น้ำก็คือว่าเป็นประมาณนี้เนาะทุกคน มันลงแน่แล้วนี่เนาะมันว่า บ่คือกันกับอันมื้อเช้าสี่เช้าห้าเดือนเจ็ดอะเนาะ อันนี้เป็นเดือนแปดเนาะที่ข้าพเจ้ามาถ่ายนี่เป็นต้นเดือนแปดพอดีเลยแต่ถือว่าปริมาณน้ำมันมันมันนิ่งแล้วก็มีแต่ลดลงเนาะมันจะบ่ได้เพิ่มขึ้นเลย แต่ว่าทางใต้เด้อ น้ำมันจะไหลไปทางใต้พุ่นเนาะ ถือว่าขึ้นเนาะทางใต้หั่นท่วมในพื้นที่ต่ำ เดี๋ยวหาทางลงก่อนเนาะ มีร้านอาหารวิวของ เดี๋ยวสิลงทางด้านหน้าแล้วก็พาทุกท่านเลาะเข้าในตัวเมืองเลยเนาะ บรรยากาศ อู้ฟ้าข้างกลางนั้นเราก็จะแนมเห็นทางอำเภอศรีเชียงใหม่ทางพูน ทางด้านนั้น เห็นอ่าเขตเทศบาลของเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าปริมาณน้ำก็ พอๆกันกับทางด้านนี้ของเฮานี่แหละเนาะทุกคน แต่ว่าก็เห็น อ่าน้ำขึ้นมาเรียบๆแคมๆเนี่ยได้เนาะที่สิเห็นนะ เรียบๆแคมๆ เห็นน้ำแบบพูดเนาะ เป็นประมาณนั้นเลยแต่ว่ากระแสน้ำก็ไหลเติบหนึ่งสำหรับมวลน้ำก็ได้ทางด้านนี้ พูดเขาก็จะเห็น อ่าตะฟังของเพิ่นทางด้านนั้น อันนั้นก็จะเป็นลานพญานาคทางด้านนั้น อันนี้ก็จะมันเป็นโรงแรม โครงกันข้ามกันกับทางด้านอำเภอศรีเชียงใหม่ มาพักฝั่งเวียงจันทน์แนมไปก็เห็นบรรยากาศริมแม่น้ำของ เอทางด้านนี้ เห็นสายน้ำไหลขึ้นมาน้ำก็มีแต่เป็นสีเป็นแดงๆเลยเนาะ ด้านนี้ก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศเนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลง การอัปเดตข่าวสารเนาะทางบ้านเฮาให้ทุกท่านรับชมนำกัน หรือท่านใดอยากจะมี อ่าข้อแนะนำหรือว่าเสนอเนาะอยากให้ไปบันทึกภาพ ในพื้นที่ใดตืมในส่วนใดตืมก็แนะนำมาเด้อทุกคน เนาะข้าพเจ้ายินดีเนาะที่จะ นำพาทุกท่านไป ถ้าอยากให้ไปในส่วนใดก็ได้ อันนี้กำลังจะสร้างตึกอาคารอีกอยู่เนาะในส่วนทางด้านนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยเวียงจันทน์จุดเช็คอินเดี๋ยวข้าพเจ้าจะลงห้อมนี่ เข้าทางในตัวเมืองพุ่นละทุกคนเนาะ น่าจะเป็นสร้างโรงแรมจากยางนี่แหละเนาะ เบิ่งจากรูปทรงลักษณะ นั่นก็สร้างแล้วก็ถือว่าใหญ่โตพอสมควร มันมาลัดเข้าในห้อม ในซอยในตัวเมืองอีกแบบนี้เนาะ บ้านเฮือนในตัวแถวๆนี้ก็จะ อืม ขี้ไงโอ้ย ขี้ดินน้ำทางเนาะ นี่ จะเข้าห้อมได้ซอยได้นี่หลงรถได้นี่เนาะ เออ นี่ลักษณะ ของบ้านในตัวเมืองเด้อทุกคน บ้านในชุมชนบ้านในอันเขตทางด้านในเนาะ เป็นลักษณะประมาณนี้ในฝั่งของทางด้านนี้เนาะ บางคนก็จะขาย ร้านอาหารข้าวมันไก่ข้าวขาหมูอย่างไปประมาณนี้เนาะแถวใจกลางเลย เรียบแคมทางไป ข้าพเจ้าเคย อ่าเว้า อ่า กับท่านผู้ชมเอาไว้โดนแล้วเนาะว่าสิพาทุกท่านเนาะมาเลาะเบิ่ง อ่า บ้านในตัวเมืองเนาะ อ่า เรือน อ่า ห้อมลักษณะของในในชุมชนตัวเมืองจังซี่เนาะ อ่า วิดีโอนี้ก็พาทุกท่านมาเบิ่งแล้วเนาะว่ามันเป็นลักษณะประมาณใดก็คือสิเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะในเขตทางด้านนี้ แต่แต่ละพื้นที่แต่ละบ่อนมันก็จะแตกต่างกันเด้อ แถวๆนี้ก็ค่อนข้างว่าจะหนาแน่นพอสมควรเลยแหละเนาะ ด้านนี้ เส้นทางก็แม่นสูงกว่าในระดับ ของ เรือนเนาะบางหลังนี่ก็ถือว่าต่ำหลาย เราสิพาทุกท่านลัดออกไปใช้เส้นทางใหญ่เนาะ อ่าที่ทางนี้จะเข้าในตัวเมืองพุ่นเลย เป็นเส้นทางคอนกรีตนี่ สั่งเบิ่งลักษณะแล้วมันหากเฮ็ดใหม่เนี่ยเนาะเบิ่งใหม่ๆนี่เนาะ แต่ก่อนนะเส้นทางเส้นนี้น่าจะแม่นเป็นเส้นทาง ยางเนาะบ่ซั้นก็อ่านี่เอ้าน่าจะแม่นอีหลีเด้ๆๆเป็นเส้นทางยางเนาะ แล้วเพิ่นมาเปลี่ยนเป็นเส้นทางคอนกรีตใส่ หอมซอยในตัวเมืองนี่เป็นลักษณะประมาณนี้เพราะว่า อ่าบางบางพื้นที่เนาะบ่สามารถที่จะบินโดรนเนาะอ่าเก็บภาพมุมสูงได้เนื่องด้วยว่ามันคล้ายกับเขตการบินหรือว่าเขตห่วงห้ามเนาะเราก็บ่สามารถที่จะนำเสนอภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้รับชมกันได้เนาะก็เลย ได้เป็น แบบนี้แหละเนาะก็พาทุกท่านขับรถเลาะ มันน่าจะแม่นเป็นร้านแซ่บบ่เนาะ ร้านข้าวปุ้นน้ำแจ่ว อยู่ในหอมนี่ คนเต็มเนาะขนาดอยู่ในหอมเด้นี่ ก็ถือว่าแซ่บพอสมควรเลยเนาะคนจึงมาเต็มขนาดนี้ โอ้ จอดรถแบบนี้ ทางแคบจอดรถเสียตืบเนาะแคบตืบ ของวิว ร้านอาหาร ของวิวนะอันนี้จะเป็นเป็นในส่วนของทางด้าน หน้าเพราะว่าทางด้านนั้นมันจะเป็นทางด้านติดกันกับน้ำของเนาะ ที่กลายมาเมื่อกี้นี้ มันก็จะมีทั้ง เอิ้นว่าสำนักงานห้องการแล้วก็อาคาร ที่พักอาศัยเนาะอยู่ภายด้านในนี่ ถือว่าหนาแน่นเลยเนาะบ้านในเขตแถวนี้มีลักษณะบ้านเรือน บ่อีหลีข้าพเจ้าก็จะบ่ได้นำเสนอดอกเนาะสำหรับอันที่เอิ้นว่าเข้ามาในแบบนี้เนาะ อ่าส่วนหลายก็จะนำเสนอจุดที่เอิ้นว่าเส้นทาง อ่าแล้วก็บรรยากาศเนาะในทางใหญ่อย่างไปประมาณนี้เนาะจะบ่ได้นำเสนอแบบทางเข้ามาในอย่างไปประมาณนี้ออกมานี่ก็จะเป็นข้างๆกับตลาด อ่ากกโพนั่นเอง อืม บรรยากาศ ตลาดกกโพเนาะเออคนขายกล้วยจี จีกล้วยโอ้หอม หอมกล้วยจี หอมกล้วยทอด แต่ว่าข้าพเจ้าจะงดกินของทอดของมันเนาะ เพราะว่าไปกวด มาแล้วเนาะไขมันหุ้มตับโอ้ย มีแต่แนว คักๆเนาะ น้ำตาลเพิ่นเป็นคนมักกินหวานอยู่แล้วเท่านะ มักกินหวานมักกินอ่าพวกน้ำอัดลมพวกอะไรอยู่แล้วไปกวดเนาะ อ่าน้ำตาลขึ้นอ่าไขมันหุ้มตับโอ้ย แต่แนวคักๆเพิ่นก็เลยแบบว่าเอองดกินอาหารที่มีพวกทอดอย่างต่างๆเนาะพวกทอดพวก แป้งอ่าเหล่านี้เนาะ เออลดผ่อนบ่ถึงขั้นว่าห้ามเนาะแต่ว่าเป็นการลดผ่อนนั่นเองเนาะ กินได้แต่ว่ากินปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็น้อยนั่นเองเด้อ อันนี้จะเป็นเป็นสีสันแล้วก็ภาพบรรยากาศเนาะที่นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมเนาะกับอ่าเขตบ้านในตัวเมืองเนาะก็พาทุกท่านออกมาตั้งแต่ทั้ง เอิ้นว่าบ้านโนนขี้เหล็กเนาะเขตเกาเลี้ยวออกมาใส่สีไข่เนาะ อ่าแถวแถวนี้ออกมาใส่บริเวณของเมืองศรีโคตรบอกต่อมาใส่อ่าฮอดบ้านหนองป่าในพี่ ให้ทุกท่านได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งได้เห็นอีกลักษณะหนึ่งเนาะ เดี๋ยววิดีโอหน้าสิพาทุกท่านไปเบิ่ง อะไรเติมแล้วก็เบิ่งข้อมูลไปเติมสามารถแนะนำอ่าแล้วก็สามารถนำเสนอมาได้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ขอบใจทุกท่านเนาะครับชมและติดตามติดตามเติมในวิดีโอถัดไป